เพราะว่าภายใต้สถานการณ์เงินเฟ้อมาแบบนี้ดอกเบี้ยขาขึ้นมาแน่โดยเฉพาะในเมืองไทยปีหน้าไม่พ้นหรอกกนง.ยังไงก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็มีแค่2ช้อยไม่1ครั้งก็2ครั้งนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยแน่เพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วธนาคารพาณิชย์ตอนนี้ valuation ยังถือว่าจับต้องได้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ในเวลาที่เศรษฐกิจมันฟื้นตัวนะครับ แต่จะให้ดีเนี่ยเราควรต้องเป็นธนาคารพาณิชย์ที่มีการจ่ายปันผลที่ดีเพราะว่ากลุ่มหุ้นปันผลสูงเนี่ยมันมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีในเดือนมกราคมกุมภามีนา นะครับ
อืม
ผมก็มองว่า KBank กับ Tisco น่าสนใจเพราะ KBank น่าจะกลับจ่ายปันผลในระดับ Dividend Yield ซื้อตอนนี้ก็น่าจะได้ 4% ส่วน Tisco ก็น่าจะได้ 7% นะครับ
ก็จะเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็เน้นไปที่ธนาคารแล้วต้องเป็นธนาคารที่จ่ายปันผลงามๆนะครับมันถึงจะ
ค่ะ แล้ว
ถือว่าได้เปรียบภายใต้สถานการณ์นี้แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะช่วงนี้หุ้นเล็กตอนนี้บูมมากในตลาดหุ้นไทยโหขึ้นเป็นว่าเล่นเลย ก็
ค่ะ
กต.ตลาดหลักทรัพย์ก็กำลังจะออกมาตรการนะครับในการสกัดกั้นหุ้นร้อนนะหุ้นตัวไหนที่ขึ้นอย่างไม่สมเหตุสมผลเนี่ย มันจะนำไปสู่เรื่องของกระบวนการการ SP ได้เลยนะก็ต้องระวัง
อืม
นะครับ
ค่ะแบบนี้หุ้นที่เป็นธีมพวก Reopen Restart ยังน่าสนใจอยู่ไหมคะในปีหน้า
ผมคิดว่ายังน่าสนใจนะครับเพราะว่าผมไม่เชื่อเรื่องของการล็อกดาวน์ ว่าจะเกิดขึ้นอีกนะครับคือการจำกัดการเดินทางแล้วก็เพิ่มมาตรการในการคัดกรองนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเนี่ยหรือการปิดประเทศเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้น
อืม
แต่ว่าการไปปิดเมืองการไปปิดธุรกิจการไปปิดโรงหนังไปปิดร้านอาหารเนี่ยเชื่อว่าไม่เกิดขึ้นแน่ๆครับเพราะอะไรเพราะว่าการเลือกตั้งมันรออยู่ที่กลางปีไงเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหามันมีโอกาสที่จะเกิดการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ถ้าเกิดคุณลองล็อกดาวน์ตอนนี้สิ คุณไม่ต้องกลับมาเลือกตั้งคุณจะไม่ได้เลยแม้กระทั่งเลือกตั้งผู้ว่ากทม. ก็โดนซิลแน่นอนแค่นี้ดูส่งก็รู้แล้วใช่ไหมฮะมันเป็นเรื่องเกมการเมืองด้วยดังนั้น ในเวลาแบบนี้มันต้องเป็นเวลาในการเรียกแต้มไม่ใช่เวลาในการจ่ายแต้ม โอเคไหมฮะ ก็ หุ้นธีมเปิดเมืองเลยยังน่าสนใจเพราะว่ามันควรที่จะต้องได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวเศรษฐกิจครับนะครับแล้วตอนนี้แม้ว่าจะมีเรื่องการแพร่ระบาดสายพันธุ์โอไมครอนก็จริงเนี่ย แต่ผมคิดว่าระดับการระมัดระวังตัวของเรายังค่อนข้างดี เช่นผมออกไปนอกบ้านก็คนก็ใส่แมสกันอยู่เพราะว่าคนมีบทเรียนจากไตรมาส 3แผลมันยังไม่หายดี นะครับมันมีเรื่องของการติดเชื้อแล้วมันหาเตียงรักษายากนะครับ แม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนแต่เรารู้อยู่ว่าข่าวก็แพร่ออกมาอยู่แล้วว่าฉีดวัคซีนไปก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไร นะครับเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่มันหลบหลีกภูมิคุ้มกันจากวัคซีนได้นะครับ <coughs> ก็
ค่ะ
น่าจะทำให้คนมีความระมัดระวังกันผมคิดว่า ก็บรรดาภาคธุรกิจที่เกี่ยวพันกับ เรื่องของ การเปิดปิดเมืองเนี่ยน่าจะต้องเห็นภาพการฟื้นตัวเราก็สามารถเก็บได้ครับเช่นนะครับพวกค้าปลีก นะครับ CRC CPO Home Pro นะครับ พวกอสังหาริมทรัพย์นะผมชอบมากเลยตอนนี้ก็คือ Land and House นะครับหรือพวก นิคมอุตสาหกรรมนะฮะ พวกWHA นะครับพวกกลุ่มการเงินก็ต้องเอาครับเพราะ earning กลับมาแน่ฟื้นตัวกำไรมันจะพีคกลับมานะครับเราจะได้เห็น loan growth กลับมาเติบโตเบ่งบานอีกครั้งหนึ่งแน่ๆก็คือสวัสดิ์ MTC นะครับรวมไปถึงพวกบริหารสินทรัพย์อย่าง BAM นะฮะ ก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจกลุ่มสื่อสารก็ภาพของการแข่งขันในอุตสาหกรรมบางลงจาก ดีล DTAC 2นะครับแต่ว่าผมชอบ Advance นะครับแล้วก็ควรมี InTouch ด้วยเพราะปันผลดีนะครับ